สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
คนมีองค์
คนมีองค์ค่ะ วันนี้เสนอตอน
ความเมตตา
ของอาจารย์ที่มีต่อศิษย์
นะโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานเหมือนเดิม นะ ติดต่อนะ ดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ที่ท่านอาจารย์โอได้โดยตรงนะหรือจะตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID ไลน์โอสิริ15นะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID ไลน์ AJTOP16 ครับนะ สวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับรายการคนมีองค์ของเราในรอบนี้ เราก็จะมาพูดถึงนะ ตอนที่ นะศิษย์ทั้งหลายนะ
อืม
ความเมตตาต่อครูบาอาจารย์ต่อศิษย์
เนี่ยดูเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์เขาไปแชร์ทีหลังเองก็ได้ได้ทำละรายการนี้รอบนี้มันไม่ได้มีอะไรมากมายอ่ะเดี๋ยวผมจะเชิญบารมีครูก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอม
โอม
พระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะ
พมาปฏิภายาทุติยมปีพระพรหมาปฏิภายาตติยมปีพระพรหมาปฏิ
ตติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะเอเตสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีโคงคาพระพรหมหาเทวาคมามิหัง
อิเตสุขโตอรังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระพรหมหาเทวาคมามิหัง
พระมาจิตตังปิยังมามานาชาริตินามาพาธานามาอาอุเมกโม
พรหมาจิตตังปิยังมามานาชาลิตินามาพาธานามาอาอุเมกาโม
ปิโย
ปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตมัง
เทวมนุสสานังปิโยพระมานมุตตมัง
ปิโยนาคาสวันนานังปินินทาริยังนามามิหัง
ปิโยนาคาสปันนานังปินินทาริยังนามามิหัง โอ
โอม
ม สุรสวตีมาตาปิยังมะมะทุติยัมปิสุรสวตีมาตาปิยังมะมะ
สุรสวตีมาตาปิยังมามาทุติยมปิสุรสวตีมาตาปิยังมามา
ตาติยัมปิสุรสวตีมาตาปิยังมะมะนะอ่ะอารัธนาบารมีของบรมครูแล้วเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่อง
ตาติยมปิสุรสวตีมาตาปิยังมามา
การที่ว่าลูกอาจารย์เนี่ยจะเมตตาต่อศิษย์ทั้งหลายนะการที่อาจารย์เนี่ยเมตตาต่อศิษย์ทั้งหลายหนึ่งครับ ก่อนที่จะรับใครเป็นศิษย์เขาห้ามดวงไหนรู้ไหมที่จะห้ามรับเป็นศิษย์ คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีดวงโบราณเขาเรียกว่าดวงอะไรดวงเพชฌฆาต
ดวงแบบว่าพวกดาวพฤหัสเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดวงเพชฌฆาตเลิกเขาห้าม
เพชฌฆาตฤกษ์ใช่ไหมโจโรฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่โจโรเลิกเพชฌฆาตเลิกห้ามเป็นศิษย์เวลาดูกันนะเวลาเขามาตรวจดวงดูเนี่ยเราเพชฌฆาตเลิกโจโรเลิกเนี่ยเขาห้ามทำไมถึงห้ามเพราะว่าเป็นศิษย์คิดล้างครูนะ
อ่า ต้องดูดาวพฤหัสด้วย นะคะ
นะ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับนะของวงการขนาด
ก็ต้องดูอะว่าดาวพฤหัสเสียหรือเปล่านะคนนั้นน่ะตกไปเขาเรียกว่าตกในภพภูมิไหน
นะ
แล้วมันเป็นดีทิศทางที่ดีหรือไม่ดีในดวง
นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานเหมือนเดิมนะท่านอาจารย์โอจะเล่าให้ฟังนะว่า คือ
อาจารย์ถ้าพูดเลย
ก่อนที่จะรับศิษย์เนี่ยบางคนเนี่ยมาคะยั้นคะยอให้เราสอนนะวิชาการให้ต่างๆเกี่ยวกับการดูดวงการตั้งฤกษ์นะหรือว่าการที่เรียกว่าดูโหราศาสตร์ต่างๆเนี่ยก่อนที่เราจะรับฤกษ์เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยโบราณเนี่ยเขาจะขอดูดวงของเด็กคนนั้นว่าเด็กคนนั้นเป็นดวงอริกับครูบาอาจารย์ไหมเพราะถ้าดวงเป็นอริกับครูบาอาจารย์เนี่ยเด็กคนนั้นเป็นศิษย์คิดล้างครู นะศิษย์คิดล้างครูในที่หนึ่งก็คือผมเคยเห็นมาแล้วนะถึงพื้นที่หนึ่งนะหรือสถาบันใดสถาบันหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับนะเมื่อศิษย์ นะ อาจารย์ยกสถาบันอะไรเนี่ยให้กับศิษย์แล้วแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยศิษย์คนเนี้ย ถึงกับนะครับนะ แกล้งอาจารย์นะใช้อำนาจของตัวเองแกล้งอาจารย์ของตัวเองอันนี้ผมเห็นมาแล้ว กับตานะเป็นเรื่องจริงนะ
อืม
แกล้งอาจารย์ของตัวเองด้วยการพาอาจารย์ตัวเองขึ้นศาลอันนี้เรื่องจริงนะที่ผมเคยเห็นมานะอันนี้เขาเรียกว่าศิษย์คิดล้างครูนะคนประเภทเนี้ย มีถามว่ามีไหมมีครับนะคือหวาดกลัวกลัวหัวโขน นะบ้าในหัวโขนนะครับไม่มี กลัวในขลงในอำนาจอันนี้มีเยอะครับนะ อยากจะบอกอย่างหนึ่ง พวกที่เกิดโจโลฤกษ์เพชฌฆาตฤกษ์เนี่ยแล้ว พิฆาตกับครูบาอาจารย์เนี่ยไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นน่ะที่ผมมาพูดก็เพราะว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว ถ้าบอกว่ามันไม่น่าเชื่อ มันมีมาแล้วนะครับนะแล้วก็ ที่พวกหนึ่งที่ผมจะไม่รับต่อไปข้างหน้าก็คือพวกเพชฌฆาตฤกษ์ผมจะไม่เอา นะไม่เอาเป็นศิษย์นะเพชฌฆาตฤกษ์ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่า คนพวกนี้โจมตีครูบาอาจารย์ตัวเองนะแล้ว
ไม่หรอกคือจริงๆแล้วคนฤกษ์เพชฌฆาตเนี่ยที่เป็นฤกษ์เกิดเนี่ยเขาจะจิตใจค่อนข้างโหดเหี้ยมโหดร้ายทารุณ
ได้เอามาหิตนะคิดทำลายล้างครู
อืมฆ่าคนได้ก็ฆ่าเลยอ่ะ
นะอันนี้เรื่องจริง ใช่คือครูบาอาจารย์เนี่ย ถ้าเราไม่มีท่านนะผมจะบอกไว้คำหนึ่ง ถ้าไม่มีครูฝึกให้อ่านกอไก่ขอไข่เราจะไม่มีความรู้เลยนะแต่การที่จะมีความรู้ได้นั้นน่ะคือความรู้กอไก่ขอไข่ถ้าเรารู้แล้วเนี่ยมันมีนะผมเมื่อก่อนที่ผมเคยเห็นเพื่อนผมคนหนึ่ง ผมไม่รู้นะมันเกิดเลิกอะไรแต่ผมรู้จำได้ว่า มันด่าอาจารย์ด่าทุกวัน ด่าจนสุดท้ายทุกวันเนี่ยมันกลายเป็นไอ้นี่คนไปตามยึดทรัพย์ เกี่ยวกับรถนะ ตอนเด็กๆอ่ะมันเป็นนักเลงนะชอบตีกับชาวบ้านเขาเรียนที่ไหนไม่เคยเกิน 2-3 ทีแล้วก็เนี่ยอันนี้นะเรื่องจริงนะแต่ผมคิดว่าน่าจะเกิดในโจโรในใจลึกๆอ่ะนะดูแล้วว่าดูจากอาการเกิดจากคือโจโรฤกษ์กับเพชฌฆาตฤกษ์คือบางคนเนี่ยถ้าแบบหัวร้อนมากๆเนี่ยเราไม่สามารถเป็นศิษย์เป็นอาจารย์ได้เพราะไม่ถามว่าเป็นศิษย์เป็นอาจารย์ไม่ได้
อืม
เพราะถ้าดวงเพชฌฆาตแต่ครูบาอาจารย์เนี่ยเขาเรียกว่าเผาผลาญทำลายล้างแต่ว่าถามว่าอาจารย์รับศิษย์เนี่ยรับแต่ละคนเนี่ยมันมีนะมาขอเมื่อก่อนผมก็เคยมีลูกศิษย์คนหนึ่ง ผมดูดวงของเขาแล้ว ผมนั่งกรีดไพ่ผมดูดวงเขามันเป็น The Tower ผมสอนพระเวทสอนมนต์สอนเขียนยันต์ให้เขาแต่สุดท้ายโดนเทลงคลองหมดเลย <laughs> นะแล้วเขามาขอผมใหม่ผมพูดไงรู้ไหมไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเพราะว่านายรักษาไว้ไม่ได้อันนี้เรื่องจริงนะ
อืม
มีลูกศิษย์ก็ไปทำไม่ดีกับลูกศิษย์นะ อันนี้เรื่องจริงครับนะเพราะฉะนั้นน่ะการที่ว่าครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์เนี่ย
ลงลึกไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ นะสักเต็มตัวเลยนะ
อืม
อาจารย์โอเห็นกับตา นะ
การกระทำอะไรที่เขาทำไม่ดีเนี่ยเราลงลึกมากไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ลงลึกมากไม่ได้ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าอาจารย์ทุกคนน่ะที่เขาดูดวงเสร็จแล้วอ่ะเขารู้
คือจริงๆอ่ะเราก็ไม่อยากจะทำร้ายศิษย์หรือว่าจะทำให้เขาเสียชื่อเสียงหรืออะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดใครที่เป็นศิษย์คิดล้างครูหรือว่าได้ทำอะไรไม่ดีกับครูไปแล้วเนี่ย
อืม
จะบอกว่ายังไงดีล่ะ
จงยกโทษเทียนนะเออ
คือครูอ่ะ ครูก็ไม่ได้เอามา แบบเขาเรียกอะไรจะต้องมานั่งแฉลูกศิษย์ว่าเออเด็กคนนี้มันทำอะไรบ้างอะไรไม่ใช่ถึงขนาดนั้นเนี่ย
อืมอืมอืม
คือเราคงไม่ทำแบบนั้นแต่ว่า ศิษย์อ่ะ คือแค่ว่า อาจารย์สอนน่ะ สอนน่ะตักเตือนน่ะเราไม่ฟังแล้วเถียงอ่ะไม่เชื่อคำสอนของครูอ่ะ แค่นี้ก็ล้างแล้วค่ะ
รุ่นคือคนรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่จะไม่เหมือนกันนะคนรุ่นเก่าเนี่ยพอเราสอนอะไรไปเสร็จเนี่ยคนรุ่นเก่าโบราณโบราณจะติดไว้ในใจเสร็จแล้วจะทำเป็นประจำจะทำให้อะไรมันก็ง่ายได้แต่คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะ
โกรธ ใช่ไหม
เดี๋ยวฟังก่อน
อ่ะ
ฟังก่อนคือคนรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาพูดอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเขาฟังแล้วติดคิดย้ำในใจเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาอยากรู้ว่าทำไมอาจารย์ถึงได้
อืม
ย้ำไว้เป็นตัวอย่างบางทีเนี่ยเราอาจจะสอนเด็กเนี่ยเราสอนเด็กไม่ได้นะ คือมันมีเด็กหลายประเภทเด็กสมาธิสั้น เด็กเอาแต่ใจนะคนในรุ่นใหม่ๆเนี่ยในโลกสังคมใหม่ๆมันมีอะไรที่มัน เยอะมากต้องมีการเรียนรู้ใหม่ๆเยอะเพราะฉะนั้นนะปัญหาคือ
อืม ค่ะ
การสอนให้ศิษย์ได้ดีนั้นนะเป็นสิ่งที่ยากยิ่งยิ่งกว่าในที่นี้ก็คือตัวคนที่เราสอนไปเนี่ยจะได้ดีหรือไม่ได้ดีนั้นคือถ้าหากว่าเขาเป็นคนที่สงบปากสงบคำแล้วก็เป็นคนที่ มีการเพียรภาวนาเพื่อศึกษาเรื่องราวต่างๆและพัฒนาตัวอยู่ตลอดเวลาเขาจะเข้าใจว่า การพูด
เข้าใจว่าทำไมถึงอาจารย์ถึงพูดบ่อยๆย้ำๆซ้ำๆอ่ะ บางทีคนรำคาญได้ใช่ไหมลูกศิษย์รำคาญ ลูกศิษย์ก็มา
อืม
โกรธอาจารย์อะไรอย่างนี้นะคะ
ผม ศิษย์รุ่นผมจะบอกนะศิษย์ที่เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะไม่ค่อยโกรธแต่ศิษย์ที่เป็นเด็กที่ไม่เข้าใจเรื่องราวจะโกรธอันนี้เรื่องจริงนะ แล้วก็อย่างหนึ่ง
โกรธแล้วก็จะคิดหาความผิดของอาจารย์
คือผมจะเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งคนที่
แบบนั้นปะแบบนั้นปะ
เดี๋ยวอาจารย์โอพูดอ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมเป็นอย่างนั้นไหม
ไม่
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วเป็นยังไงคะ
คือไอ้สิทธิ์คิดหาความผิดอาจารย์นี่คือสนิทกันมากเกินไป จำไว้มันเป็นตำราแต่ถ้าศิษย์คิดดีกับอาจารย์นะมันมีถามว่ามีเพราะอะไรเพราะว่ามันต้องทิ้งห่างกันเพราะว่าถ้าช่วงอายุห่างกันมากเนี่ย
อืมอืม
เด็กกับผู้ใหญ่มันต้องรู้ว่าใครเด็กใครผู้ใหญ่ในที่นี้ ปัญหาทุกอย่างปัญหาเนี่ยที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดมันต้องรู้มันต้องให้รู้สถานะของตัวเอง ถ้าอยู่กันแล้วไม่รู้สถานะตัวเองสุดท้ายแล้วอ่ะมันพังหมดอันนี้เรื่องปกติ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ผมอยากจะบอกไว้อย่างหนึ่งว่า คนรุ่นเก่าๆอะนะเขาโดนตีเจ็บแต่เขาก็ไม่เคยคิดโกรธครูบาอาจารย์เขาก็ไหว้ครูบาอาจารย์เสมอ ผมก่อนผมจะรับคนเป็นศิษย์เนี่ยผมจะต้องดูว่าใครมาฝากอะไรยังไงแบบไหน บางทีผมจะเล่าให้ฟังถึงการตรวจองค์ตรวจเทพของผมบางทีผมตรวจองค์ตรวจเทพถึงแม้ผมจะบอกให้เขารู้แต่เขาก็ไม่เข้ามาหาผมหรอกบางคนนะคือเขาเรียกว่าอัตตาบังตาถ้าอัตตาบังตาเมื่อไหร่เราไม่สามารถดึงคนนั้นขึ้นได้การที่จะดึงคนที่มีองค์หรือคนที่มีเทพหรือคนที่มีอาการเทพออกหรือเทพลงทรงนะหรือผีเข้าสิงต่างๆเข้ามาหาผมได้เนี่ยผมจะพูดไว้คำหนึ่งก่อนผมตรวจองค์ตรวจเทพเสร็จแล้วพอผมพูดอะไรไปหมดเสร็จแล้วผมถือว่าหมดหน้าที่ของผมแต่บางคนเนี่ย เขามีอัตตาในตัวคือมีความมั่นใจในตัวสูงมันก็จะเลี่ยงไปเองโดยธรรมชาติผมก็ยินดีใจอย่างหนึ่ง
ยังไงเรื่องอะไรนะคะอาจารย์หอม
คือพอได้ยินคือเขารู้ไงถึงเขาจะรู้ว่าตัวเขามีอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ก็เหมือนกับวันก่อนนะมีคนเข้าวิ่งเข้าไปถามในกลุ่มผมมีอะไรครับผมมีอะไรครับถามอยู่งั้นถาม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 อยู่เป็นสิบสิบรอบแต่สุดท้ายตัวเองก็ไม่รู้เพราะว่าไม่มีใครที่สามารถจะตีไพ่ตรงนั้นได้โดยตรงเพราะไพ่เนี่ยมันตีได้ระดับหนึ่งแต่ที่ตีได้ระดับหนึ่งอีกระดับหนึ่งก็คือคนที่มีองค์หรือคนที่มีพลังจิตเท่านั้นที่จะตีลักษณะของเทพองค์นั้นออกมาได้ บางคนเนี่ยวิ่งเข้าไปแล้วก็ถามผมหาอะไรครับน่าอะไรเงี้ยคือเหมือนบางคนอ่ะอยากรู้อยากเห็นแต่พอรู้แล้วก็เท่านั้นอ่ะรู้แล้วก็คือฉันไม่เข้าใจก็ไม่รู้จะมาถามหาอะไรก็มีเยอะแยะนะเรื่องจริงครับนะผมอ่ะ ถามว่ามีลูกศิษย์ไหมมีครับลูกศิษย์มาแต่ว่าถามว่าลูกศิษย์จะจริงใจกับอาจารย์มีไหมมีน้อยครับนะเขาบอกว่าครูเนี่ยเปรียบเหมือนเรือจ้างนะ ถ้าพูดไปครูเปรียบเหมือนเรือจ้าง เราเวลาเราเนี่ยถามว่าเราส่งเขาถึงฝั่งยังไงหนึ่ง เราต้องตรวจให้เขารู้ว่าเขามีอะไรกันแน่อย่างวันก่อนเนี่ยเข้ามา ไปถามคนนู้นคนนี้เราบางทีก็เปิดช่องเหมือนเปิดช่องให้เขาด่าพอเขาด่าเสร็จร้องไห้เสร็จเราปลอบใจเสร็จ ก็เท่านั้นมันก็ไม่มีอะไรครับความนับถือคนเราเนี่ยผมถึงได้บอกว่าคนรุ่นใหม่ที่มีความมั่นใจตัวเองมีมากบางทีนะผมจะถามนะวิ่งไปถามเทพคนนู้นคนนี้คนนั้นเปิดไพ่ไปเรื่อยไม่มีใครตีความหมายได้เพราะอะไรเพราะหนึ่งเขาไม่ใช่นักตีความหมายเขาบางคนเนี่ยเขาเป็นหมอดูก็จริงแต่เขาไม่มีพลังจิตมันมีอยู่เรื่องเนี้ย
อืม
ผมอยากจะพูดนะว่าการเป็นหมอดูไม่ใช่ว่าจะมีพลังจิตกันทุกคนแต่มายิ่งบางคนเนี่ยยิ่งพูดว่าอะไรรู้ไหมไพ่ไม่มีเทพ ผมงงเลยอะ
อืมอืม
ถามว่าไพ่ไม่มีเทพได้ยังไงผมงง
ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
คือถ้าใครเรียนไพ่ยิปซีจริงๆอ่ะแล้วเรียนในสมาคมใหญ่จริงๆจะรู้เลยว่า ไพ่ทุกใบอ่ะมีตำนานเทพกรีกซ่อนอยู่
ไพ่ยิปซีนะ
นอกจากตำนานเทพกรีกซ่อนอยู่แล้วอ่ะ มีเทพต่างๆปรากฏอยู่ในไพ่แต่ว่าแปลกมากเลยคนบางคนตีความเนี่ยคือโง่ดักดานเลยคือ
คือไพ่ชุดใหญ่เนี่ยไพ่22ใบ Major Arcana เนี่ยค่ะตั้งแต่ใบแรกเนี่ย ไพ่ The Fool เนี่ยเห็นเป็นไพ่อย่างนั้นน่ะ เป็นเทพนะในนั้นน่ะ
อืม
คนที่เดินอยู่ริมหน้าผาค่ะเขาเป็นเทพ
อืม อืม
อ่ะใบที่สองค่ะหมายเลขหนึ่ง Magician เนี่ย ก็เป็นไพ่เทพแห่งเวทมนต์เป็นไพ่เทพแห่งไพ่เทพแห่งไพ่ยิปซีด้วยเป็นเทพแห่งทาโร่
อืม อืม
ก็เป็นเทพอีก
อืม
อ่ะคนที่สามนี่ก็ยิ่งเป็นเทพเลยราชินีแห่งโลกใต้พิภพ
เทพทั้งนั้นเลย
เป็นแบบอ่ะ ลูกของเทพแล้วก็มาเป็นเมียของเทพด้วยเนี่ยแล้วตัวเองก็เป็นเทพด้วยไพ่ใบที่สองเนี่ย
อืม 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 คือมีหลายๆคนที่แบบเข้ามาเสร็จแล้วแล้วบอกว่าในไพ่
ไพ่เนี่ยไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเลยเป็นเพียงแค่กระดาษที่เอามาเป็นการเสี่ยงทายเป็นสื่อเท่านั้น
ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จริงไม่ใช่ คือถ้าคนเรียนอ่ะถ้าเรียนแค่เพียงว่าความหมายไพ่อย่างเดียว จะไม่รู้เรื่องแต่ถ้าคนใครก็ตามที่เรียนภาคผนวกเทพส่วนใหญ่อ่ะพวกที่เรียนน้อยๆคือพวกที่ไม่สนใจวิชาการอ่ะจะไม่เรียนตำนานเทพกรีกกันทำไมถึงไม่เรียนตำนานเทพกรีกเพราะอะไรรู้ไหม เพราะหนึ่งคิดว่าไม่จำเป็นสองไม่เข้าใจว่าเทพอะไรอยู่ข้างในมีหลายๆคนบอกมีบางคนอวดเก่งกับผมไงรู้ไหม
อืม
เอาตำนานเทพกรีกไปอ่านบอกว่ารู้แล้วรู้หมดเลยอ่านวันเดียวจบผมเลยถามว่า มีเทพอะไรในไพ่ใบนั้นมั่ง พอผมถาม
ใบไหนใบไหน
ก็คนที่บอกว่า
อ่ะนั่นแหละรู้
รู้ปรับเลเวลไง
ท็อปถามว่าอะไร มีไพ่อะไรมีอะไรนะ
ไพ่อะไรเป็นไพ่ที่สะกดวิญญาณ เงียบเลย เงียบเลยอันนี้ผมไม่พูด
เอาจริงอาจารย์โอ้ยังไม่รู้เลยยังงงอยู่เลยนะอะไรสะกดวิญญาณวะเนี่ยฮะ
handmade
สะกดวิญญาณอะไรคะ
ตำนานแอนนา W นะ
แอนนาเบล
แอนนาเบลซึ่งเป็นตุ๊กตาผี ซึ่งตรงจะมีตู้กระจกปิดวิญญาณไว้ช่วงตู้หน้าตู้ที่ปิดวิญญาณนั้นเขาจะซีล็อกไพ่ handmade เนี่ยแปะลงไป นะถ้าตราบใดที่ไพ่ handmade เนี่ยยังแปะอยู่หรือรูปภาพนี้ยังแปะอยู่ที่หนาตู้ตราบนั้นวิญญาณของ
โต้เหรอ้
NIW ไม่สามารถที่จะออกไปได้แล้ววิญญาณอย่างมีแม่มดเมืองแม่มดแม่มดเมืองแบรเนี่ยที่เขาเล่ากันมาเนี่ยเขาเอา
อืม
handmade เนี่ยแปะไปที่หน้าประตูบ้านทำให้แม่มดไม่อาจที่จะออกหน้าประตูบ้านได้แล้วไม่อาจที่จะออกได้จากบ้านหลังนั้นมาเป็นร้อยปีจนมีการเผาทิ้งเลยก็มีนะ
อืม อืม บอกว่าอ่านทั้งหมดอ่ะแต่จำไม่ได้สักอย่างเดียว
ใช่อันนี้ผมเลยพูดเลยเพราะอะไรรู้ไหม ไพ่ handmade เนี่ยเป็นไพ่มหาเวทเป็นไพ่ที่เรียกว่าสะกดวิญญาณร้ายทั้งหลายนะแม้กระทั่งไพ่ที่ทำพิธีเกี่ยวกับซาตานนะก็คือไพ่อะไร
เดวิล
ใช่อันนี้ผมพูดตรงๆเลย
เทพแพน
พูดจริง
เทพแพนเนี่ยเป็นครึ่งคนครึ่งแพะ
โดนซุดไล่ลงมา
จริงๆเป็นปีศาจนะแต่ว่าคือรูปร่างเขาอะค่ะเป็นครึ่งคนครึ่งแพะ
ใช่ มันที่ผมมาพูดตรงนี้ก็เพราะว่าอะไรรู้ไหม
แล้วอีกอย่างตัณหาจัด
ในที่เนี้ยบางคนนะบอกว่ารู้มากกว่าเรารู้นี่คืออะไรรู้ไหมเรียนเสร็จแล้วบอกว่าเราเลยถามลองวิชาที่ลองนี่ไม่ใช่อะไรครับถ้ารู้จริงถ้าอ่านจริง จะเข้าใจในเนื้อหา
ต้องตอบได้
เนื้อหาแต่ถ้าไม่รู้
โอ้เรามาบอกว่าโอ้ได้หนังสืออาจารย์ไปนี่อ่านจบแล้วในภายในวันเดียวทั้งหมด3-4เล่มน่ะ
อาจารย์เลยอยากจะลองหน่อยไง
อ่า
อยากจะลองของหน่อยว่า
อ่าแล้วเป็นยังไง
เป็นยังไงสุดท้ายตอบอาจารย์ไม่ได้น้อยตอบไม่ได้แล้วยอมด้วยผมพูดคำมาคำหนึ่งว่าบางทีอาจารย์สอนนะไม่ใช่สอนให้ศิษย์มุทะลุแต่สอนให้ศิษย์เนี่ยหัดสังเกตหัดจำและหัดเข้าใจว่าเรื่องราวต่างๆไม่ใช่ง่ายที่จะอธิบายได้เพียงแต่ว่าต้องอ่านให้หมดแล้วถึงจะเข้าใจเรื่องราวจริงๆ
ไม่ใช่อ่านเสร็จปุ๊บรอบเดียวจบแล้วบอกว่าอ่านจบหมดแล้วแล้วฉันก็โม้ว่าฉันอ่านจบหมดแล้วภายใน
มันไม่ใช่นะ
หนึ่งวันนะสี่เล่มของอาจารย์โอ้อาจารย์ท็อปเนี่ยใช่ไหม
ใช่แต่จริงๆแล้วพอ
เออ แล้วเป็นยังไงพอถามไปไม่รู้เรื่องเสร็จแล้วตัวเองหงอยไปเลยอ่ะ
คืออาจารย์เลยต้องเมตตาเมตตานี่คืออะไรรู้ไหม
สอนในสอนเขาอีก
พูดสอนเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
เพราะว่าถ้าไม่เมตตาพูดสอนวันหนึ่งถ้าหากคุณเจอคนที่มีความรู้พอๆกับอาจารย์อ่ะ คุณจะกลายเป็นแพะรับบาป เขาจะโยนความผิดให้คุณตรงไหนรู้ไหมเฮ้ย เอ็งตั้งไพ่ข้าดูหน่อยสิ เอ็งอธิบายลักษณะไพ่ข้าดูหน่อยสิ นะแล้วคนนั้นอธิบายไม่ได้มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ผมพูดนะ
เออก็ดีที่ไม่ได้มาขอเป็นศิษย์อาจารย์โออาจารย์ท็อป แค่ซื้อไปอ่านก่อน
โดยตรง
ตอนแรกบอกว่าต้องเอาหนังสือไปอ่านก่อนนะแล้วค่อยมาเรียนสุดท้ายเอาหนังสือไปอ่าน แล้วโดนสอนไปก็เลยไม่มาเรียนอีกเลยบล็อกอาจารย์ไปด้วย
พี่โดนสอนนะดี
ดีแล้วที่ไม่ต้องมาให้สอนนะคะ ไม่งั้นถ้าเกิดสอนไปอย่างเงี้ย แล้วคนอื่นมาลองวิชาแล้วเสียชื่ออาจารย์นะ ใครที่มาเป็นศิษย์อาจารย์นี่ต้องได้รับถ่ายทอดวิชาจากอาจารย์ไปอย่างแบบ
เศร้าหริน
<laughs>
นะอ่ะเอาละครับนะใครที่ต้องการดูดวงแบบตรวจองค์ตรวจเทพครับติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ไม่ใช่อะไรนะที่เราต้องทดสอบลูกศิษย์ทุกคน เพื่อความเมตตา1 2เราต้องบอกลักษณะความจริงของไพ่ให้เขาฟังหรือลักษณะวิชาการให้เขาฟัง เพื่อไม่ให้เขาพลาด อ่ะติดต่อดูดวงได้ตามนี้นะครับนะ เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15นะครับนะ ID รายโอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP 16ครับนะก็วันนี้เราที่เรามาอธิบายให้ฟังในที่นี้หนึ่งครับ บางทีเนี่ยการสอนคนเนี่ยมันมีหลายวิธีแต่ว่าบางทีอ่ะ
อืม
ถ้าวิชายังไม่แข็งเนี่ยอาจารย์จำเป็นจะต้องอธิบายเพราะอะไรรู้ไหมให้ศิษย์ตัวเองได้รู้ได้เรียนได้มีบทเรียนรู้ว่าความผิดพลาดมันมีอยู่นะถ้าเรายังไม่แข็งจริงเราก็จะถูกทดสอบจากคนที่เขารู้แล้วสุดท้ายตัวเองพลาดมาจะมาโทษอาจารย์ไม่ได้จริงไหม
อืม ค่ะ
ไปแล้วครับนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ